ใครที่ชอบเมนูอาหารเช้าหรือว่า Brunch แนว comfort food แบบเก๋ๆนะครับเหมือนที่ขายตามร้านคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารดังๆ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ เราจะไปทำเมนูแซนด์วิชเปิดหน้าที่ผสมผสานระหว่างอาหารเกาหลีแล้วก็อาหารตะวันตกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว กับเมนู Korean Chicken Sandwich ที่นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยยังได้โชว์ความน่ากินแบบเต็มๆอีกด้วยครับ เรามาเตรียมซอสกันก่อนนะครับ เพียงแค่ผสมมายองเนส มายด์ไทป์ ตรา คิว พี กับโคชูจัง แล้วก็น้ำมะนาวเลมอน ที่เลือกมายองเนส มายด์ไทป์ ตรา คิว พี นะครับ เพราะว่ามีรสชาติที่กลมกล่อมกำลังดี ถูกปากคนไทย มีเนื้อ creamy สีเหลืองนวล พอเราผสมกับโคชูจังนะครับ จะได้ซอสที่มีเนื้อสวย รสชาติเสริมกันสุดๆ บอกให้เลยว่าซอสตัวนี้กินกับของทอดอร่อยมากๆ ก็จะมาหมักไก่กันนะครับ เริ่มจากการใส่ขิงสับลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับ ตรงนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมๆจากขิงแล้วก็กระเทียมนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยก็จะมาจากมายองเนส มายด์ไทป์ ตรา คิว พี ครับ มายองเนส มายด์ไทป์ ตรา คิว พี เนี่ยครับเขามีส่วนประกอบหลักๆ มาจากไข่ น้ำมันพืช แล้วก็น้ำส้มสายชู ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยครับจะทำให้เนื้อไก่ของเรานั้นนุ่มพอดีเลย นอกจากนี้นะครับยังสามารถเอาไปใช้ทำอาหารได้หลากหลายด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อาหารยุโรปนะครับ คิว พี เนี่ยเขามียอดขายอันดับหนึ่งของผลิตภัณฑ์มายองเนสในญี่ปุ่น การันตีขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีติดบ้านไว้แล้วล่ะครับ แล้วเราก็จะมาทำตัว batter สำหรับชุบทอดนะครับ เอาสะโพกไก่ของเรานะครับมาคลุกแป้งแห้งๆก่อนนะครับ บางๆ แล้วผมก็จะมาชุบตัว batter ที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นำไปทอดในน้ำมันเลยนะครับ บีบมายองเนสนะครับใส่ขนมปังของเราเลือกเป็นขนมปัง sourdough นะครับป้ายนะครับมายองเนสให้ทั่วขนมปังเราเลย เราจะใช้แทนเนยนะครับ นอกจากจะได้ผิวที่กรอบสวยแล้วเนี่ยยังได้รสชาติอร่อยๆจากมายองเนสอีกด้วย นอกจากนี้นะครับมายองเนสของ คิว พี เนี่ยเขาไม่มีผงชูรสเป็นส่วนผสม แถมยังได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลอีกด้วย จะเอาไปจิ้มของทอด ราดบนอาหารจานโปรด ทาแซนด์วิช ทาเบอร์เกอร์ ก็ทำให้รสชาติอร่อยลงตัว บอกเลยว่ามายองเนส มายด์ไทป์ ตรา คิว พี มีติดบ้านไว้ จะเทจะบีบใส่อะไรก็อร่อย โอเค เราก็จะมาประกอบร่างกันนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ มี คิว พี ติดบ้านไว้ จะเมนูไหนๆก็อร่อยกลมกล่อมขึ้นมาได้ทันที นอกจากนี้ยังมีทั้งสูตรไม่มีน้ำตาล สูตรญี่ปุ่น มายองเนสศรีราชา ใครยังไม่เคยลองตัวไหน ตามเก็บให้ครบนะครับ หากสนใจสั่งซื้อเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada ก็สะดวกดีนะครับ